ตอนนี้ใครที่เป็นแฟนคลับนุ๊กปายจะเห็นสัญลักษณ์นี้ทั่วด้อมเลยนะคะ โดยเป็นสัญลักษณ์ความเชื่อ สัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวของนุ๊กและปาย โดยก่อนหน้านี้นุ๊กได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า ชีวิตคนเราทำไมต้องแข่งขัน รอยยิ้มคนเราทำไมไม่จริงใจ แต่ฉันจะต้องอดทน และฉันก็ยังต้องสู้ต่อไป งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าสู้ๆนะ อยู่เคียงข้างเสมอและตลอดไป รักนะอย่าคิดมาก อยากบอกนุกว่าทุกคนคอยเป็นพลังบวกและคอย support นุกเสมอนะคะ อุปสรรคเข้ามาเป็นบททดสอบให้คนเราเก่งขึ้น ขอให้นุกเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ อุปสรรคอาจทำให้เราลำบากเวลาก้าวเดิน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะผ่านมันไปไม่ได้ รักนะคนโก้ เป็นกำลังใจให้เสมอในทุกเส้นทางนะคะ